อุ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ย
เขาตาย
เฮ้ยนี่มันนกนี่นะ พวกเราอ่ะจะต้องช่วยกันเอาเขาอ่ะไปฝังในดินนะครับ
เค
เฮ้ยเอ้ยระวังระวัง นี่ไงนี่ไงขึ้นมาแล้ว
แล้วเอาไปใส่เอาไปใส่
เอาร่างน้องใส่ลงไปในนี่เลยนะครับ
งั้นเราไปขุดที่อื่นกันเถอะ
เฮ้ยเราเจอด้วงด้วยพี่พรนี่ไง มีด้วงด้วยมีด้วงตรงนี้ นี่ไงนี่ไงนี่ไงขอให้ชาติหน้าได้เกิดเป็นอะไร
เป็นคน
Yes, DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่พอสเกิดเรื่องใหญ่แล้วมาม่าเจอตัวอะไรไม่รู้อยู่ตรงนั้นน่ะ อุ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ย
เขาตาย
เฮ้ยนี่มันนกนี่นะนกตัวนี้น่าจะตายไปแล้วล่ะพี่พอส เขาเป็นนกกระจิบด้วยเอ๊ะพี่พอสว่าเขาตายยังไงเนี่ย
มันนี่มันเป็นไข้เป็นไข้
อ๋อเขาติดเชื้อไข้หรอ พี่พอสถ้าเราเห็นนกอะเราต้องระวังนะบางทีอะเขาอาจจะเป็นไข้ก็ได้นะ พี่พอสอย่าไปจับเขานะเข้าใจเป้า แต่ว่าเขาอะเสียชีวิตอยู่แถวตรงนี้พี่พอสพวกเราอะจะต้องช่วยกันเอาเขาอะไปฝังในดินนะครับ
เคเอาออกแล้ว เขาต้องไปหาไม้มา
อ๋อพ่อจะใช้ไม้เขี่ยเขาอีกเหรอ
มันเกาะอยู่ต้นไม้ไหม
อ๋อเจ้านกเนี้ยมันน่าจะเกาะอยู่ต้นไม้ใช่ไหมแล้วมันตกลงมาหรือเปล่า
ใช่ ใช่
ปีกมันก็เลยหักแล้วมันก็เลยบินไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ไม่มีอาหารกินสรุปก็คือน้องตายเลยนะคะเพื่อนๆ
อ๋อ มาพ่อมีหางหมาพ่อมีหางหมา
เฮ้ยเจ้านกเขาไม่กินอาหารหมานะครับเจ้านกกินอะไรรู้หรือเปล่า
กินอะไร
กินหนอน <laughs> ใช่
กินหรอเหรอ นกตัวอะไรกินอะไรอ่ะ
นกตัวใหญ่ก็กินปลาหรือเปล่าเหมือนเหยี่ยวไง มาพี่พอสมาพนมมือไว้อาลัยเขา อาสาธุขอให้พี่นกไปเกิดใหม่
เกินไปตัว แต่
ไม่ใช่เกิดใหม่แล้วตัวโตๆเลยใช่ไหมให้เกิดชาติหน้าให้เป็นคนนะไม่กลับมาเป็นนกอีกนะครับ
มาเขาเป็นว่าเป็นใครอ่ะ
เอาเขาก็ไปเกิดใหม่แล้วเขาไม่แปลงร่างอีกแล้ว มาเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์ที่เราจะเก็บเจ้านกก่อนนะครับไหนมีอะไรบ้างโอ้ยนี่อะไรเนี่ยนี่เสียมเหรอ
เสียง
นี่ไงเสียมโอ้ดีที่ขุดดินเต็มเลยแล้วก็เอาอันนี้ไปด้วยไหมถังเอาไว้ขนร่างของนกนะครับ
เค
ปา มาพี่พอสเดี๋ยวก่อนเราจะเอาเขาขึ้นยังไงเนี่ยเฮ้ยระวังระวัง ไม่เอามือเราไปแตะเขานะเดี๋ยวก่อน ยังไงนกอ่ะ
ไม่อยากปากเขาแตกนะ
โอ้ยตัวแข็งเลยอุ้ยน่าสงสารจังเลยอ่ะ นี่ไงนี่ไงขึ้นมาแล้ว
เอาไปใส่เอาไปใส่
เอาร่างน้องใส่ลงไปในนี่เลยนะครับอุ้ย
มาเอาไป
เอ๊พี่พอสเราจะเอานกตัวนี้ไปฝังไว้ที่ไหนดีครับ
ฟัง มันอยู่บนฟ้า
อ๋อพี่พอจะให้เขาไปอยู่บนสวรรค์เลยใช่ไหม
แต่ก็เขามันหายไปแล้ว
เอ๊เราจะเอาเขาไปฝังไว้ที่ไหนดีเนี่ย
มาเนี่ยตรงนี้ได้
ตรงนี้ได้หรอ
ใช่
โอเคโอเคเดี๋ยวเราขุดหลุมก่อนมาช่วยกันขุดหลุมเร็ว มาพี่พอสขุดหลุมลึกๆเลยนะครับนี่โอ้โหช่วยกันช่วยกัน โอ้ย
ใคร มาขอ
นะยังเอาลึกๆเลยนะพี่พอสเพราะว่าร่างน้องน่าจะใหญ่อยู่นะ นี่ มา
ไม่น้องเขาตัวเล็ก
ตัวเล็กๆเองเหรอ
ใช่ เฮ้ย
เฮ้ยพี่พอสเราเจอตัวอะไรอ่ะเฮ้ยยังไงนั่นไงนั่นไงเห็นเปล่า นี่เราเจอไส้เดือนดินด้วยเห็นไหม
งั้นเราไปขุดที่อื่นกันเถอะ
เฮ้ยเราเจอด้วงด้วยพี่พอสนี่ไง มีด้วงด้วยมีด้วงตรงนี้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ดวง
นี่เพื่อนๆเห็นเป้า นี่น้องด้วงเห็นไหมเอ๊ะนี่มันไส้เดือนหรือด้วงอ่ะ มันน่าจะเป็นแมลงอะไรสักอย่างเลยอ่ะ มีเยอะเลยแล้วเราก็เจอไส้เดือนด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ไงนี่ไงมาเจอแล้วไส้เดือน ไหนอะไส้เดือนอยู่ไหนอะ มาเดี๋ยวให้พี่เฟียสมาช่วยด้วยอีกคนนึงครับ หลุมยังไม่ลึกพอเลยพี่เฟียส
นี่
ไหนไหนไหนไส้เดือนอยู่ไหน
นี่
เฮ้ยมีไส้เดือนด้วย โอ
เขาตาม้หาได้
ถ้านกเราอะไปอยู่ในดินน่ะไส้เดือนก็จะชอนไชเขาแล้วเขาก็จะกลายเป็นดินเลยนะพี่พอส
ใช่เห็นแล้ว นี่ มาอยู่ ตรงนี้ที่เห็นเรามาฆ่าวัว
เดี๋ยวเราปล่อยพี่ไส้เดือนลงไปดีกว่าป่ะ
เห็นแล้ว ไม่ใช่เดือน
นี่ มาพี่พอสพี่เฟียสเดี๋ยวเราจะเอาร่างน้องนกกระจิบลงไปแล้วนะครับ อธิษฐานให้พี่นกกระจิบนะครับขอให้ชาติหน้าได้เกิดเป็นอะไร
เป็นคน
เป็นคนนะโอเคพี่นกกระจิบไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้แล้วก็ชาติหน้าขอให้พี่นกกระจิบเกิดมาเป็นคนนะครับพี่เฟียสเอาเขาลงไปเลยอ่ะ ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน น้องลงไปแล้วบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย ขอให้เป็นคน
ขอให้เกิดมาชาติหน้าเป็นคนนะ
มามีหนอนเยอะจัง
มันมีไส้เดือนเยอะหรอ
ใช่
โอ้ไม่เป็นไรไส้เดือนกับพี่นกกระจิบเขาจะอยู่เป็นเพื่อนกันนะ <laughs> อ่ะต่อไปพี่เฟยก็กบดินนะไปเราช่วยกันช่วยกันกบดินทำอย่างนี้นะ นี่เอาดินลงมาฝังตัวเขาเลย นี่ต่อไปพี่นกกระจิบก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะครับต้นไม้ของเราก็จะเติบโตสวยงาม นี่โอ้โหเรียบร้อยแล้ว
หนอนอ่ะ
เฮ้ยไส้เดือนมันโผล่ออกมาดูดิอ
มาเจ้าใช่เใช้เชือกเดือนอ่ะ
ี มาพี่เฟียสเดี๋ยวเรามาตกแต่งหลุมฝังศพของน้องนะจิ้มลงไปตรงกลางเลยเนี่ยจิ้มตรงนี้จิ้มตรงนี้นะไปจิ้มลงไปเลย
ไปเร็ว
จิ้มให้สวยงามนะ แล้วมุมนี้อีกมุมนี้อีกมุมนี้ก็สวย นี่ นี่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  นี่ เสร็จแล้วบ๊ายบายพี่นกกระจิบ ป้าเดี๋ยวเราไปเก็บอุปกรณ์ของเรากัน นี่ไปเลย
มันแดงยังมีหมดไหมอ่ะ
ไม่มีไปเลย